ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในรายการ RTAEDX กับผมนะเต้คนเดิมนะผมซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Days with shinobu กันอีกแล้วนะครับโอเคครับผมนะหลังจาก part ที่แล้วนะครับเราทำอาหารกับ น้องคนนี้ไม่สำเร็จนะครับผมนะซึ่งมาวันนี้ผมจะทำการทำอาหารให้สำเร็จให้ได้นะครับผมนะก็มันจะมีอยู่สองเมนูนะครับนะน่าจะเป็นโดนัทกับคุกกี้แล้วเนาะนะที่เราจะมาทำกันในวันนี้โอเค แต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะมาทำอาหารกันนะครับนะเราต้องการลูกมือนะครับผมซึ่งผมจะไม่เอานางนี่มาแน่เพราะว่ามันทำครัวเราชิบหายไปเมื่อ part ที่แล้วนะครับผมโอเคมาเรามาเลือกตัวกันดีกว่านะครับว่าเราจะเอาตัวอะไร เอ่อโอเคผมขอเลือกเป็นน้องมิคุละกัน มากดโอเคเข้าไปปุ๊บเป็นไงมาแล้วเฮ้ยหน้ามันโคตรแบบเหมือนมิคุจริงๆกับทรงพงทรงผมนะเออนะหวังว่านางจะไม่ทำให้ครัวเราชิบหายเหมือนอีนางตัวนั้นนะเฮ้ยไปไหนนะเฮ้ยมานี่ก่อน โอเคก่อนที่เราจะไปทำอาหารกันนะครับผมนะซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะครับผมนะ ผมต้องพานางคนนี้ไปอาบน้ำก่อนนะครับผมรู้สึกว่านางจะตัวเหม็นมากเลยนะครับไม่รู้ว่าไม่ได้อาบน้ำมากี่วันนะครับผมนะโอเคไป โอเคเตรียมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคครับไปเหมือนเดิมครับนะเราคงดูนางไม่ได้ อ่าเปิดประตูดีว่าไอเวน ฮึช ปึ๊บ แป๊บ ประตูนะครับอืมโอ้ไปต่อไปก็ทำการถูสบู่ให้เธอนะครับผมมา ทีนี้เราจะรวดเร็วกันหน่อยนะครับนะเพราะว่าเราเป็นงานมากขึ้นแล้ว โอเคถูสบู่ให้เสร็จแล้วก็ทำการ เอาผ้าเช็ดตัวให้นางใช่แล้วเอาไป เอาไปลูก หัวเหอไม่ต้องไอ้นี่ละไม่ต้องล้างน้ำอืม ไป โอเค แล้วทีนี้นะครับเราก็ต้องหันหลังกลับไปครับ ปิดประตูแป๊บ อืม โอเคอ้าว อีเวน แต่งตัวสิลูกอีหอยหลอด แต่งตัวซะยัง โอเค มานี่ ต้องไปนอนกันก่อนนะครับนะเพราะตอนนี้มืดแล้วนะครับ ยังไม่ต้องทำกับข้าวกับปลาโอนะครับผม ไป นอน เวน บอกให้นอน นอน ทำไมไม่นอนหืม ทำ <laughs> ทำไมไม่นอน แล้วฟองมันขึ้นบนหัวอีกแล้วเออโอเครู้สึกว่าเราต้องมาลองแต่งตัวให้นางเลยครับนะรู้สึกว่าเกมนี้จะแต่งตัวได้นะครับผมนะซึ่งวิธีการแต่งตัวก็ง่ายๆเลยครับนะเพียงแค่คุณดูวิดีโอใช่แล้วดูวิดีโอเพื่อปลดล็อก เสื้อผ้าเออแม่งกว่าจะปลดล็อกได้แต่ละตัวนี่บอกเลยว่านานพอสมควรนะครับ มา กูต้องดูวิดีโอจนจ่าแฉะเออ โอ้ สวยสวยสวยชุดเนี้ยผมเอาใส่นี่ให้ด้วยกางเกง เพื่อโอเค เฮ้ยเหมือนเหมือนกันจริงๆป่าวะไหนไหนไหนขอดูหน่อยดิ โอ้โอเค ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ไม่ยอมนอนจริงๆด้วยครับนะเด็กดื้อคนนี้ อืมโอเคในในเมื่อนางไม่ยอมนอนเราต้องมาทำกับข้าวให้นางแล้วนะครับผม โอเคซึ่งเราสามารถใช้นางได้หรือเปล่าเนี่ยผมจะลองเช็ดดูนะครับ อ่ะ ทำ เห็นไหมน่ะ เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยชี้ไปเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมนางนี่มันขี้เกียจจังวะหืม เอา <laughs> โกรธกูซะกัน โอเคโอเคโอเคโอ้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 ดีกัน ดีกันนะดีกันนะ ดีกันนะดีกันนะ โอ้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 ดีกันจะดีไม่ดีฮะ อ๋ออ๋อโอเคครับต้องค่อยๆลูบต้องค่อยๆลูบ อืมเสียงเสียงสุดยอดเลยอ่ะ อืมอืม อืมอืม โอเคน่าน่าจะดีแล้วมั้ง ดีแล้วใช่ป่ะ นู่นทำกับข้าวเป็นไม่ได้เราเนี่ย เหมือนจะทำไม่เป็นนะโอเค ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาเสนอเมนูคุกกี้นะครับผมโอเคส่วนโดนัทนี่น่าจะทำตามอันนี้มันต้องใช้ประมาณสิบกว่าอันเลยนะครับข้าวสิบ ไข่สี่แล้วก็น้ำแล้วก็ผลไม้น่าจะเป็นโดนัทผมน่าถ้าเปิดผมเดาไม่ผิด ไออีหอยหลอดพอกูจะให้มึงมาช่วยทำงานมึงก็เสือกง่วงโอเคมึงตามมานี่มึงมึงตามมานี่ ตามมานี่ ง่วงแล้วมันไม่มีแรงเดินเหรอมานี่เลยอืม <laughs> กระชากมาเลยอืมไปนอน โอเคไป มาดีกว่าครับนั่นเรามาทำการทำคุกกี้กันเลยดีกว่าโอเคอย่างแรกที่เราต้องการก็คืออ่ะชิบหายและทำตกอีกแล้วอือหือ อย่างแรกเลยที่นะครับที่เราต้องการก็คือนี่ครับคือข้าวโอเคใส่เข้าไปในครก ประมาณสามหน่วย ปึ๊บ ต่อไปเราก็ทำการหยิบซ่อมไอ้นี่นะครับซ่อมเฮียอะไร ต่อไปนะครับเราก็ทำการหยิบสากมาบดข้าว ปั๊บบดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมพอบดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะเราก็ทำการ เทใส่เข้าไปในนี้อืม แล้วก็ทำการใส่ไข่ไปจำนวนสี่ฟองนะครับผม ปึ๊บอ้าเป็นไง เหลืออีกสองฟองครับ ใส่เข้าไปปึ๊บ ปึ๊บโอเคพอเราใส่เสร็จแล้วนะครับผมให้เราทำการหาช้อนช้อนอยู่ไหนวะ โอเคช้อนอยู่นี่ ทำการคน ให้เข้ากัน จากนั้นนะครับเราก็จะได้ คุกกี้แสนอร่อย ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใช่คุกกี้หรือเปล่านะ แต่ผมขออนุญาตเรียกมันว่าคุกกี้แล้วกัน โอเค แล้วก็ทำการมาอบนะครับ อบคุกกี้กัน รอไปนะครับ เป็นไง โอ้โห มือผมแม่งทนไฟมาก บอกเลย ยิ่งกว่าคนเหล็ก ปุ๊บได้มาแล้วหนึ่ง อ้าว อีกอันหายไปไหนวะ หมับเขาให้ ชุบ ใส่เข้าไป ปึ๊บ โอเคครับ ต่อจากนี้ไปเราก็รอให้นางตื่นและให้นางมาลองชิมกันนะครับผมเนาะ อืม นะครับป่ะ เฮ้ยเหี้ยแม่งหยิบไปแล้ว อร่อยไหมเอ่ย ไม่พูดเลยเหรอว่าอร่อยหรือไม่อร่อยหืม หืม หืม จะเอาไหม มานี่ รอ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  เอาเชี่ยหยิบไปแล้ว โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมนะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม บ๊ายบายจ้าแล้วเจอกัน